สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาแล้วจ้า ป้าเพ็ญณปภากร ชาแนล เมื่อวานก็ไม่ได้ทำคลิป วันนี้ฝนตกค่ะ ฝนเพิ่งหยุดนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ฝนยังอยู่บนใบบอนอยู่เลย ฝนเพิ่งหยุดก็เลยเพิ่งออกได้ออกมาทำคลิปค่ะนะคะ เพราะว่าถ้าทำคลิปตอนฝนตกก็จะเปียกทำไม่ได้ ฝนสาดนะคะเพื่อนๆ วันนี้ป้าเพ็ญจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับบอนสีหน้าดุสีสวย สวยดุดันค่ะ นะคะ บอนต้นนี้ชื่อว่าบอนสีวังทองค่ะเพื่อนๆ ป้าเพ็ญเพิ่งจะได้มาเลย นะคะ ได้มาปุ๊บเราก็รีวิวกันปั๊บ เพราะว่าเขาสวยมากค่ะ บอนสีวังทองเป็นบอนเก่านะคะ อยู่ใน จัดอยู่ในตับเบ็ดเตล็ดค่ะ บอนสีวังทองเป็นบอนลูกผสม แม่คือเจ้าหญิงนะคะ กับบอนลูกไม้ ผสมโดยคุณชดในสิรินะคะเพื่อนๆ จดทะเบียนเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยคุณชวลิตสัมเภาพานิชนะคะ นี่ บอนสีวังทองเป็นบอนใบไทยใบใหญ่ใบยาวนะคะ เพื่อนๆใบใหญ่มากนะคะ ที่เห็นเห็นนี่ใหญ่นะคะ นี่ใหญ่กว่าฝ่ามือป้าเพ็ญอีก นี่นะคะ ใหญ่ความสูงสูงได้ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนติเมตร ลักษณะใบเป็นใบไทยใบยาว หูลึก ถึงสะดือ หูสูงแล้วก็ลึกถึงสะดือนะคะ ตรงหูจะมีจุดสีขาวๆแต้มนะคะ บางใบก็มีเห็นเด่นชัด บางใบก็ไม่ชัดนะคะ กระดูกเป็นสีดำนะคะ พื้นใบเป็นสีแดงเข้ม ถ้าเขาแก่จะจัดเขาจะออกเป็นสีแดงอมดำเลยละค่ะเพื่อนๆ ดุสวย นะคะ ชนะการประกวดมาหลายเวทีหลายรางวัลนะคะ ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา หลังใบนะคะ หลังใบก็จะเป็นสีขาวค่ะนะคะ หลังใบเป็นสีขาวนวล ก้านใบเป็นสีดำดำสนิท ต้นแข็งแรงค่ะ เลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ราคาเขาไม่แพงนะคะ ต้นนี้ที่ป้าเพ็ญได้มา ราคาป้าเพ็ญว่าสำหรับป้าเพ็ญนะคะ ถือว่าถูกมากเพราะวังทองเนี่ยเป็นบอนที่คนหา แล้วก็อยู่แถวหน้าๆของบอนสีที่คนรู้จัก ต้นนี้ป้าเพ็ญได้มาในราคาสี่ร้อยบาทนะคะ เป็นต้นตั้งแม่ได้เลยค่ะเพื่อนๆดูเลยนะคะ เป็นต้นตั้งแม่ได้เลย อีกไม่นานเราก็สามารถตั้งแม่ทำแม่ทำลูกทำจำนวนได้นะคะ อันนี้มาจากกระถางเดิม คนขายเขาบอกเขาซื้อมาเขาก็เอามาอย่างนี้เลย ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเลยนะคะป้าเพ็ญได้มาเมื่อวานนี้ แต่เมื่อวานนี้ป้าเพ็ญมามืดก็เลยไม่ได้รีวิว วันนี้มารีวิวเพื่อนๆดูนะคะ ลักษณะของบอนสีวังทอง เนี่ยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมาดูมารู้จักกับบอนสีวังทองนะคะ บอนสวย ตอนนี้ตอนนี้บอนราคา drop ลงมาหน่อย เราก็สามารถจับต้องบอนราคาดีๆ บอน เอ่อตัวที่มัน หายากๆได้นะคะเพื่อนๆ แต่เราต้องไปหานิดนึง อันนี้ป้าเพ็ญไปตลาด ตลาดอะไรนะตลาดต้นไม้ ตลาดไม้ด่างก็จะมีตลาดต้นไม้วันเสาร์อาทิตย์ ตลาดไม้ด่าง เราก็เลยไปหาดู ถูกค่ะ ตอนนี้ราคาถูกนะคะ มีหลายตัวถูกๆ แต่ว่าป้าเพนไม่มีตังค์ป้าเพนก็เลยเอาวังทองมาก่อนนะคะ แล้วก็ตะวันชิงพบอีกต้นหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวตะวันชิงพบกันนะคะ ในวันต่อไปเนาะ วันนี้พามาดูวังทองนะคะเพื่อนๆ อันนี้ฝนเพิ่งหยุดค่ะ วังทองยังมีหยดน้ำฝนอยู่เลย โอเคค่ะ คลิปนี้ป้าเพนแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามป้าเพนด้วยนะคะ เป็นกำลังใจคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ